สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะฮะสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับค่ำคืนนี้แน่นอนนะทุกเรื่องราวของการแข่งขัน MotoGP เรามาอัปเดตเรามาร่วมคุยร่วมแชร์กันตรงนี้ที่เดิมหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่มโดยประมาณนะครับ สำหรับวันนี้จะมาคุยถึงเรื่องราวของ Ducati ก็ต้องเรียกว่าจบสิ้นทุกอย่างประเด็นดราม่าใครที่ลุ้นใครที่เชียร์ใครที่หวังคนนั้นคนนี้อยู่เอาเป็นว่าจบข่าวเข้าใจตรงกันนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วเพราะว่าเป๊คโก้นั้นโดนดันขึ้นไปทีมโรงงานตามคาดไม่ต้องสืบฮะฟรานเชสโกบันยาย่านะครับนักบิดหมายเลขหกสิบสามในขณะนี้ก็บิดคู่กับแจ็ค มิลเลอร์ในทีมพลาแม็ก Ducati นะก่อนหน้านี้ก็โชว์ผลงานได้เปรี้ยงปร้างนะหลายคนเอาใจลุ้นเอาใจเชียร์ว่าดันอิตาลีคนนี้ล่ะขึ้นไปสุดท้ายก็เป็นไปตามที่หลายคนคาดหวังนะครับก็ไปจับคู่แจ็ค มิลเลอร์นะฮะในตอนนี้ Ducati ทีมโรงงาน line up ก็จะกลายเป็นแจ็ค มิลเลอร์แล้วก็บันยาย่า คือทั้งคู่ก็เป็นคู่หู teammate กันนะครับไม่ได้ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เรียกว่าขึ้นไปปุ๊บก็เจอเจ้าเก่าเจ้าเดิมเป็นเพื่อนซี้กันอยู่เหมือนเดิมนะไม่ไม่ต้องไปจับคู่กับ teammate คนใหม่นั่นก็คือเรียบร้อยโรงเรียน Ducati กันไปนะครับ ทีนี้ มีอีกทีมหนึ่งแหละพราแม็กพราแม็กแน่นอนก็โละทั้งทีมเหมือนกันนะหลังจากที่ดันทั้งเป๊คโก้ดันทั้งแจ็ค มิลเลอร์ขึ้นไปก็จะกลายเป็นโยฮันซาโก้นะครับก็จะมาจับคู่กับฮอเก้มาติน อ่าบางคนอาจจะงงนะครับว่าเอ๊ะฮอเก้มาตินคือใครเผื่อยังไม่ทราบนักบิดหมายเลขแปดสิบแปดนะครับหนุ่มน้อยหมายเลขแปดสิบแปดในโมโตทูคนที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นเหลือเกินนะครับแต่โดนสกัดดาวรุ่งเสียก่อนด้วยไวรัสโควิด สิบเก้า นะเพราะว่าผลตรวจคือเขาเป็นโควิดแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยพลาดการลงสนามเลยทำให้สูญเสียแต้มไปเยอะ แต่นั่นก็คงจะไม่มีผลต่อจิตใจอะไรยังไงเขามากมายนักหรอกนะฮะเพราะว่าถึงแม้จะไม่ได้แชมป์โมโตทูหรือจะอะไรยังไงก็แล้วแต่มีที่ไปแน่นอนนะครับแล้วเป็น premier class ด้วย นะการได้ขึ้นมารุ่นใหญ่ในอายุแค่นี้นะครับเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาแน่นอนนะโฮเก้ฮอเก้มาตินนะครับ แล้วมาจับคู่กับโยฮันซาโก้มีบางคนแอบเสียดายอยู่นะครับโอ้อยากจะลุ้นให้ซาโก้ขึ้นไปทีมโรงงานมันมีที่มาที่ไปให้ทุกคนแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะเราจะว่ากัน ว่ากันตามข่าวที่มันเป็นไปในช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยเปาโลเซียเบตตีนะครับหรือแม้กระทั่งจีจี้เองเนี่ยก็ออกมาบอกว่ารายชื่อเนี่ยก็ไม่ได้กักนะฮะว่ามีใครบ้างแน่นอนว่าก่อนหน้านั้นก็พิจารณาทั้งหมดเลยนะครับทั้งเป๊คโก้ทั้งซาโก้ทั้งฮอเก้มาตินหรือแม้กระทั่งอดีตนักแข่งผู้ที่ฮอตฮิตไม่เลิกสักทีอย่างฮอเก้โรเลนโซ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็คือมีมีโอกาสที่จะถูกพิจารณาทั้งนั้น แต่เราได้เห็นนะครับว่า ผลงานของซาโก้เนี่ยน่าจะโดดเด่นน่าจะเข้าวินมาคู่ๆกับเป๊คโก้เพราะว่าเป๊คโก้เองในตอนนั้นบาดเจ็บฮะ เป๊คโก้บาดเจ็บแล้วซาโก้ก็ฟอร์มดีขึ้นมาเลยทำให้แฟนๆของโยฮันซาโก้นักแข่งหมายเลขห้าของทีมอเวนเทียในตอนนี้เนี่ย ลุ้นนะครับว่าเออซาโก้จะได้ไปดูคาติแทนโดวิหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ซาโก้ก็พูดแบบถ่อมตัวนะฮะพูดที่เล่นที่จริงว่าโอ้ถ้าเกิดว่าวาสนาผมถึงเนี่ยผมก็อยากจะไปแทนที่โดวินะแต่ก็รู้ว่าโดวิเนี่ยเป็นนักแข่งที่แข็งแกร่งในตอนนั้นมันยังไม่ทราบชะตากรรมของโดวิไงว่าเขาจะเอายังไงกันแน่กับต้นสังกัดอย่าง Ducati ใช่ไหมซาโก้ก็เปรยๆออกมาว่าแต่ก็ก็รู้ว่าโดวิแหละคือคงไม่มีใครแทนเขาได้หรอกเขาเป็นนักแข่งที่ อ่ามีมีฟอร์มการแข่งที่แข็งแกร่งอะไรทำนองนั้นแต่ถ้าผมมีวาสนาพอผมก็อยากไปนะอ่าสุดท้าย ข่าวออกมาปุ๊บโดวิไม่ไปต่อ แล้ว รายชื่อของซาโก้ก็โดดเด่นขึ้นมาตีคู่กับเป๊คโก้ทันทีแต่ซาโก้เข้ามาพลาดเองทุกคนมันไม่ใช่อะไรหรอกนะ จะบอกว่า ดูคาติเนี่ยเขาเขาตัดสินใจจากผลงานมากกว่าที่จะตัดสินใจจากเรื่องอื่นนะ คือผลงานในสนาม ของใครที่ดูเหมือนมีแววที่สุดใช่ไหมฮะเป๊คโก้เนี่ยแน่นอนว่าถ้ารถไม่พังไม่เสียนะก็ได้ยืนโพเดียมแรกในชีวิตแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลใช่ไหมล่ะก่อนที่จะไปพลาดพลั้งล้ม กลับมาก็ยังได้ยืนโพเดียมใช่ไหมครับแล้วก็แม้ว่าจะพลาดล้มไปแต่ฟอร์มเมื่อเทียบกับซาโก้ซาโก้ก็ก็พลาดเยอะเหมือนกันนะฮะจะพลาดเพราะคนอื่นอันนี้ก็ยอมรับแล้วก็โอเคว่าสนามที่แล้วเนี่ยที่เขาทำให้โดวิซิโอโซ่พลาดล้มไปตั้งแต่ต้นเกมเนี่ย อาจจะส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากหลักๆมาจากเปตุชี่นะครับที่ หลุดไปนิดนึงกระตุกไปนิดนึงนะฮะสะดุดไปแล้วก็ทำให้ให้ซาโก้ที่ขับมาใกล้ๆเนี่ยจะต้องแตะเบรกแล้วก็หน้าพับล้มล้มลงไปนะครับหรือว่าก่อนหน้านั้นก็ไปทำให้ เป็นกรณี พิพาทกันนะคือเกี่ยวกันล้มระหว่างตัวเขานะครับซาโก้กับมอร์บิเดลลี่เนี่ยนั่นแหละ สรุปก็คืออาจจะมองว่าโจทย์เยอะนะฮะซาโก้เนี่ยไปทำให้ นักแข่งเนี่ยล้มไปแล้วหรือเปล่าแล้วก็ผลงานของเขาก็ไม่ถือว่าดีหลังจากที่ มีโอกาสได้ สตาร์ทหัวแถวนะครับมีโอกาสได้ยืนโพเดียมในตอนนั้นนะครับแล้วก็กลับมาก็เหมือนว่าจะ drop drop ไปนะครับตั้งแต่ล้มตั้งแต่อะไรไปเนี่ย นั่นแหละเลยเลยเลยทำให้ เป๊คโก้เนี่ยเริ่มมานะครับคือถ้าวัดด้วยผลงานในฤดูกาลนี้จริงๆเนี่ยแน่นอนว่า ว่าเป๊คโก้ก็ คงจะยืนหนึ่งมากกว่าซาโก้ถ้าถ้าเราคุยกันแบบกลางๆแบบตรงไปตรงมาโดยที่ไม่ต้องไปเอียงเองไปทางไหนนะฮะนั่นแหละและอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมนะครับว่าเป๊คโก้เองก็เป็นนักบิดอิตาเลียน คือ Ducati เนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วนะว่าเป็นทีมที่จะต้องการทำทีมของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะชาตินิยมอยู่นะคือรถของอิตาลีนักแข่งก็ต้องอิตาลีหรือแม้กระทั่งทีมงานเนี่ยหลักๆก็จะ เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนก็จะเป็นอิตาลีนะครับ ดังนั้นการที่เป๊คโก้เป็นอิตาลีเนี่ยก็ย่อมส่งผลให้เขาเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นตัวเลือกอันดับที่หนึ่งที่จะขึ้นมาแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าคือซาโก้ไปพลาดในขณะที่เป๊คโก้เนี่ยขึ้นมาจริงๆซาโก้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่พลาดคือตอนนั้นมันมัน โอกาสเนี่ยมันมันเข้าทางซาโก้แล้วทุกคนก็คือเอ่อเป๊คโก้ไปเจ็บไง อ่าทุกวันนี้นะเป๊คโก้เนี่ยยังคงเดินกระเพกยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ซาโก้เขาก็พลาดเอง อ่าเขาพลาดนี่ก็คือไปพลาดล้มไปกรณีดราม่ากับมอร์บิดาลี่แล้วก็ดราม่ากับโดวิโซโซล่าสุดแล้วก็ ไม่รู้สึกว่าจะไม่ติด top สิบด้วยซ้ำแล้วมั้งครับหรืออาจจะติดอยู่แต่แต่ก็ไม่สามารถที่จะป้วนเปี้ยนขึ้นหัวแถวได้ไงตรงนี้แหละมันมันเลยทำให้ดูคาติเขาตัดสินใจได้ไม่ยากเย็นนักตอนแรกเนี่ยผมก็เห็นความลังเลของเปาโลเซียเบตตินะว่าเอ๊ตกลงจะเอาใครก็คือเป๊คโก้ในตอนนั้นก็ยังรั้งรั้งรอรออยู่เพราะว่าร้อนแรงขึ้นมาปุ๊บ นะครับแล้วก็รถเสียรถพังไปแล้วก็ กลายเป็นว่าจะต้องพักยาวด้วยอาการบาดเจ็บ ในขณะที่ซาโก้ก็ร้อนแรงขึ้นมาในตอนนั้นเซียเบตติเองเนี่ย หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่บางคนในดูคาติเริ่มลังเลนะครับเออลังเลว่าจะเป็นใครคนนั้นคนนี้นะฮะทีนี้ก็แน่นอนนะครับผมก็ได้วิเคราะห์ให้ฟังก่อนหน้านี้แล้วว่าไม่น่าจะลังเลและก็เป็นไปตามคาดอย่างนั้นจริงๆก็คงจะทำให้ทางเป๊คโก้เองเนี่ยมีกำลังใจนะฮะ คือขึ้นทีมโรงงานเนี่ยรวมทั้งโยฮันซาโก้เองผมว่าเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะ เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าดูคาตินี่เป็นทีมที่สปอร์ตทีมหนึ่ง คือทั้งสี่คันทั้งทีมหลักทีมรองเนี่ย ทั้ง Factory แล้วก็ทาง Pramac เนี่ยใช้เครื่องยนต์สเปคเดียวกันนะฮะคือปีนี้ จี พี ยี่สิบ ทั้งสี่คันเลย แล้วก็ปีหน้าก็แน่นอนว่าทุกทีมก็ก็ใช้รถในสเปคปีนี้แหละ มันไม่มีแบ่งไม่มีแยกไงอย่างยามาฮ่าเขาก็จะกันไว้คนหนึ่งใช่ไหมครับว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยต้องใช้สเปคปีเก่า หรืออย่าง Honda ก็เหมือนกันอ่า อย่าง Honda เนี่ยก็คือนากากามิก็ใช้รถสเปคปีที่แล้วฝั่ง Yamaha ก็เป็นทาง Morbidelli นะครับใช้ สองพันสิบเก้า อยู่นั่นแหละดังนั้นขึ้นมาทีมไหนก็ตามเนี่ยก็ยังคงได้รับเครื่องยนต์สเปคเดียวกันแล้วก็ บางทีอาจจะดีกับซาโก้ด้วยก็ได้ทุกคนว่าไหมฮะคือความกดดันเนี่ย อาจจะมีน้อยกว่าขึ้นทีมโรงงาน แน่นอนขึ้นทีมโรงงานเนี่ยอาจจะมีความคาดหวังในตัวของนักแข่งเนี่ยสูงเกินไป ในตรงนี้ก็อาจจะเป็น feedback ที่มันกลับมาถ้าเกิดว่ารับแรงกดดันแรงกระเพื่อมตรงนี้ไม่ได้ก็อาจจะส่งผล ส่งผลถึงฟอร์มการขับ นะอย่างอย่างอย่างซาโก้เองเขาก็อาจจะมีประสบการณ์ในการขึ้นไปขับในทีมโรงงานของ เค ที เอ็ม นะครับในฤดูกาล ที่ผ่านมาเห็นไหมฮะเออสุดท้ายก็เลยทำให้เขาไม่สามารถที่จะโชว์ผลงานที่คิดว่าดีที่สุดสำหรับตัวเองได้นะฮะนั่นแหละก็เลยตามที่เห็น ก็เลยมองว่าซาโก้ก็คงจะ happy ดีพอสมควรนะครับในขณะที่ฮอร์เก้มาตินแน่นอนว่าผมว่าเข้ามาไกลเกินฝันมากๆกับการที่ถูกทางแมวมองดูคาติเนี่ยดันขึ้นมาในส่วนของเป๊คโก้เองนะครับก็คงจะเป็นการทำงานที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยแหละพอเข้าไปก็ไปจับคู่แจ็ค มิลเลอร์นะครับทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันมาสองปีแล้วก็รักใคร่กันดีนะฮะแจ็คเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรและฟอร์มของทั้งคู่ในตอนนี้ก็ต้องเรียกว่ายังไม่มีใครเด่นเกินใครมากมายหรอกนะถ้าวัดจากอันดับวัดจากอะไรก็ตามเนี่ยยังยังยังมีเวลาอยู่อีกอย่างคือทั้งคู่ก็อายุยังไม่เยอะนะทุกคนอายุยังยังไม่เยอะเป๊คโก้เองเขาก็ถือว่าเป็น หลังๆมาเนี่ยเหมือนเขาจะเริ่มเริ่มที่จะจับจุด รถ จี พี ของ Ducati ได้นะครับเริ่มที่จะรู้หลังจากที่ไปพลาดพลั้งในฤดูกาลที่ผ่านมานะฮะโดยเฉพาะสไตล์การขับที่หลายคนอาจจะวิพากษ์วิจารณ์ว่าโหทำไมลืมอดีตแชมป์โลกโมโตทูไปเลยนะครับในปี สองพันสิบแปดเนี่ยลืมไปเลยว่านี่คนคนเดียวกันหรือเปล่าดังนั้นรู้สึกว่าจะมีข้อแนะนำมีคำแนะนำจากทางโค้ชทางอะไรนะฮะว่า โอเคละคุณควรจะลืม โมโต ทู ไปนะครับนี่รถแข่ง MotoGP จะไปขับเหมือนอดีตตัวเองเนี่ยก็คงจะต้องคิดใหม่ทำใหม่ในส่วนนั้นก็เลยทำให้เป๊คโก้เนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงสไตล์การขับแล้วก็ค้นหานะครับบางสิ่งบางอย่างที่จะไปได้เร็วที่สุดแล้วก็ใช้ประโยชน์จากพละกำลังเครื่องยนต์ของตัว จี พี ยี่สิบ ที่แน่นอนว่าได้เปรียบทุกทีมอยู่ในขณะนี้ได้อย่างเต็มที่เราก็เลยได้เห็นนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นนักแข่งที่สามารถที่จะอัด top speed ได้สูงสุดแล้วก็เป็นนักแข่งที่มาดีในวันอาทิตย์กล่าวคือในวัน qualify เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเลิศอะไรมากมายนะครับแต่พอวันแข่งจริงก็ถือว่าทอนอันดับได้เยอะพอสมควรอยู่แต่สนามที่ผ่านมาเนี่ยก็ที่ถือว่า อาจจะ qualify มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็คงจะเป็นการบ้านที่เป๊คโก้จะต้องรับไปแก้ไขนะครับโอเคฮะก็ฝากกันไว้ใน ใครที่หลงหลงลืมกันไปนะครับสำหรับ MotoGP ในสัปดาห์นี้มีนะฮะคราวนี้จะไปที่เลอมองเซอร์กิตที่ฝรั่งเศสบ้านเกิดของแฟบและแน่นอนว่าสนามแห่งนี้ก็น่าจะเข้าทางรถ Ducati อยู่เป๊คโก้เองกับข่าวดีที่ เพิ่งเข้ามา ในชีวิตเขาเนี่ยแน่นอนว่าอาจจะมีพละกำลังอาจจะมีแรงใจขึ้นมากกว่าเดิมหรือเปล่านะครับที่จะสามารถจะยืนโพเดียมได้หรือแม้กระทั่งการที่อาจจะเป็นผู้ชนะได้เพราะว่าเราได้เห็นศักยภาพของเขานะครับในการที่ออกนำในเรสที่ผ่านมาแล้วก็ไปพลาดล้มนะครับอ่าไปไปพลาดล้มแบบ คาใจเขาผมเชื่อว่าสิ่งนี้น่าจะทำให้เป๊คโก้เนี่ยเขาอยากจะพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งว่าเขาก็สามารถที่จะไล่แซงนักแข่งทุกคนได้แล้วก็ยืนหนึ่งยาวๆได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าความมั่นใจเขามีเต็มเปี่ยมนะครับโอเควันนี้ลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ